ส่วนพื้นที่ลุ่มน้ำมูลตอนกลางสมาคมคนทามอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษเขาก็มีกิจกรรมเหมือนกันนะคะเป็นกิจกรรมข้าวใหม่ปลามูลค่ะแสดงถึงความร่วมมือในการสร้างความมั่นคงทางอาหารทั้งเรื่องการทำธนาคารเมล็ดพันธุ์การปรับเปลี่ยนวิธีทำนาภายใต้องค์ความรู้ใหม่ๆหลังจากที่เผชิญน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี หกห้า นะคะเพื่อให้ชาวนาเกษตรกรในพื้นที่พร้อมรับมือกับภาวะโลกรวนและภัยพิบัติค่ะ
เมล็ดข้าวเปลือกพื้นบ้านหลากหลายสายพันธุ์ ถูกนำมาแบ่งปัน และบอกเล่าถึงวิธีการปลูก การดูแล และการคัดเมล็ดจากเครือข่ายชาวนาลุ่มน้ำมูล อีกพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติน้ำท่วม เพื่อให้เกษตรกรมีเมล็ดพันธุ์คุณภาพ เป็นหนึ่งในกิจกรรมเติมความรู้ของเครือข่าย
คือสภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอิ้นโลกร้อนโลกรวนเนี่ยเนาะอันนี้มันมัน มันเป็นไปโดยธรรมชาติมันเป็นไปโดยฝีมือมนุษย์มาโดนเนาะอันนี้เฮาก็รู้กันแล้วแต่ว่าถามว่ามันสิมาแก้ได้กะทันหันบ่เนี่ยมันก็แก้บ่ได้สิมันกลับขึ้นมาสู่ปกติอันนี้เป็นไปได้ยากเพราะมันไปแล้วเนาะเพราะนั้นเนี่ย คนที่มันเฮ็ดจั่งใดเนาะผู้ผลิตหรือแม้กระทั่งผู้บริโภคนำกันเนี่ยสิปรับตัวอยู่กับมันได้นี่ก็อย่างเช่น การกินอาหารที่บางอย่างมันอาจสิ มันอาจสิบ่เคย บ่เคยแต่มันมีมันกลับมีมันกลับเฮ็ดได้มันก็ต้องมาฝึกมากินให้ให้มันชินให้มันเข้ากับเจ้าของให้ได้เนาะอันนั้นนึงติให้ต้องฝึกฝึกกินบ่แม่นกินเดียวฝึกกินหลากหลายไปนำนะครับแล้วก็ผลิตที่หลากหลายอย่างเว้ามาเนาะ
ข้าว ความมั่นคงทางอาหาร การปรับตัวของคนลุ่มน้ำ คือหัวข้อโซเลในงานข้าวใหม่ปลามูล ที่เกษตรกรได้แลกเปลี่ยนถึงวิธีการรับมือการเตรียมเมล็ดพันธุ์ และวิธีการทำนาที่เปลี่ยนไป โดยมีสิ่งสำคัญคือ ความรู้ในพื้นที่ และประสบการณ์เผชิญน้ำท่วมหรือน้ำแล้ง
ปีนี้มีหลายครอบครัวที่หว่านข้าวอยู่สามเทื่อเอาหว่านไปรอบแรกฝนเทมาน้ำท่วมที่หมด เมล็ดพันธุ์ที่หว่านไปสามสิบกิโลต่อไร่ก็ทิ้งมันต้องเริ่มไหม อันนี้คือความยุ่งยากของชาวนาต่อการเผชิญการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มัน บ่มีอย่างแน่นอนมันประเมินได้ยากปัจจุบันระบบข้อมูลอาจจะมีอยู่แต่ว่าซับซ้อนเกินกว่าสิ ประชาชนประชาชนทั่วๆไปสิเข้าใจ เพราะฉะนั้นระบบเตือนภัยกับ ระบบการเฝ้าระวัง การทำมาหากินเนี่ยมันอยู่บนหลักการที่ต้อง ต้องหลากหลายยืดหยุ่น คันทุ่มเทอยู่กับอันใดอันหนึ่งเนี่ย มันก็สิความเสี่ยงมันก็สิสูง ในพื้นที่แบบนี้เนี่ย หลักๆก็คือต้องยืดหยุ่นหลากหลาย
ท่ามกลางความผันผวนของสภาพอากาศ ร้อน แล้ง ท่วม และภัยพิบัติ ไม่เพียงกระทบต่อวิถีชีวิตเกษตรกร ยังหมายรวมถึงความมั่นคงทางอาหารที่จะหล่อเลี้ยงผู้คน ซึ่งการปรับตัวและเรียนรู้ตลอดเวลาเป็นอีกส่วนสำคัญในการรับมือ